อ,อ่ะพดท่าพดท่าก่อน <Because of S 1> พดท่า you, อ่าพดท่าดูแม่หน่อดูแม,ม่ก่อน <Okay. S 2> โอเคโอเคค่ะยิ้มยิมย้มหวานยิ้มหวานพี่ตุกเดียวพี่ตุกเดียวเดียวเดียวเดีวว พ,พ่อท่าโอเคแล้วทำนี้เช็ดเช็ดยิ้มมือมือมือทางมือใส่ใส่ใส,ใส่อยิ่งพึ่งนนะั้นพี่ลิวเดี๋ยวเจะขอแล้วน,นะยูมิียูมิดูนี่ลูก มันระเบิยังไอยู่ไปเดินเดินถอยไปเดินไปหมุนตัวหมุนตัวหมุนหมุนตัวหมุนหมุนอ่าไปเมื่อกดเด้อได้แล้ว